ได้รับถ้วยรางวัล Missus Jam เหมือนมาอีกเมืองเลย Dead City อุ้ย ก็เมืองร้างปะ
สวัสดีครับก็ part นี้เราก็มาเริ่มกันที่ Dead City เลยนะครับ ไปกันเลย
โอ้โห
ไม่รู้นะไม่บอก เกมมันไม่ได้สอนอะไรเลยว่าเขาจะ คลิกไขไป ไขไม่ได้เขาเห็น
อ้าวเขาคิดว่าเป็น puzzle แบบ ที่แบบ puzzle อ่ะ
มันมีมันไม่มี
เข้าใจ
puzzle
อืม
เคยเล่นเกม Escape Room อะไรที่โยนเข้าไปในห้องมันห้องมันปิดตายแล้วให้หาหาทางออกจากห้อง
เคยดูแต่หนัง
ก็นั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียก puzzle กัน
อ๋อ มาเด้มาเด้เรามาไขปริศนากัน โอ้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 มีกล้อง ซี ซี ที วี ด้วย เราทำไงอ่ะ เราต้องมาดูว่ามันมีชิ้นอะไรเปล่า
มันเป็นกล้องขยับตามมุมมอง
เขาว่ามันเป็นกล้องที่ไวต่อเสียง มองให้ทั่วๆเด้อ มีอะไรให้อ่านก็อ่าน ตามผนังกำแพงอ่ะ ก็ก็เป็นแมวได้ แต่ว่าเราก็ต้องขาย puzzle ไง นี่ไง มีเขียนอะไรอ่ะ อืม จริงๆมันปีนได้นะเมื่อกี้ อืมแล้วไงต่อ ปีนไปไหนอ่ะ
อืม
มันเป็นหนูตาสีแดงเหมือนกับไอ้สีแดงที่ติดตรงกล้องวงจรเมื่อกี้อ่ะนั่นคนเหรอ
อืม
อ๋อมันเป็นมันเป็นเมืองสำหรับหุ่นยนต์เหรอ ไหนคืออะไร อ๋อ เอ้ยเธอจะกลับมาทางเดิมทำไมอะ
แต่มีอะไรกิน มีทางอะไรไป
นั่นไงมีป้ายเออ หรือมันหลอก ว้าวมีอะไรไหมในนั้น อ้าว อะไรแดงๆอ่ะเมื่อกี้
อืม
กล้องเนี่ยเขาว่ามันเป็นกล้องวงจรที่ไวกับเสียง โอ้มีมีแต่ซากอะมันเขียนว่าอะไร Help ช่วยด้วย แต่จริงๆมันมาจากคำว่า อะไร C H A P E O O เหรอ ใช่ปะ นั่นเอง
ชอบที่มัน มันเป็นแก้ว แล้วก็อยู่ไป
อืมไปไปไปมันบอกให้ help เราก็ไป help กระโดดไปที่นั่นไง ถังอะถังอะ อ่ากระโดดขึ้นไปไหน เอาไง
ทางที่ ที่อยู่
เออ โอ้ โอ้ เฮ้ยแต่ว่ามันก็มีลูกศรบอกเรานะถึงมันจะไม่ได้มีวิธีเล่นอะ
ก็ดีเลย
เออภาพมันดีหรือว่าโครงสร้างมันก็ดี
มีไฟที่ ว่า ทางบอกคนแค่นี้
อืม
Ghost of Tsushima ไงที่ไกด์ทางจะไปไหนก็คือลม
Follow me Follow ใครอ่ะ มันบอกให้ไปทางซ้าย Follow me ตามฉันมานะ เจ้าแมว มีอะไรให้คุยเหรอ
หืมเอาถังมาทำไม
น้ำเอาน้ำปะน้ำ น้ำ เขาว่าเอาใส่น้ำ เออ เชื่อเขา เอาใส่น้ำ เอาใส่น้ำ
เอง
ไม่ก็เอา เอา เอาถังให้โดนน้ำเด้ วางดิ ไม่ได้แล้ว วาง เออ ได้ไหม เอา ดูยังไง โอ้โห มองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวมองดิ อืม โอ้โห
ไม่น่า แน่
อ๋อ ก็เอาถังอะขึ้นไปโยนในนั้นให้เครื่องมันหยุดปั่นแล้วเราก็ลอดไปในช่องไง เป็นไง ฉลาดปะ เอ้า
ไม่ยอมทำอะไร
โยนโยน
ไม่ได้
เนี่ยจบ ยากอะไรอุ้ยเขา เขาเก่งเนาะ
การเป็น puzzle ระดับไม่ใช่
เอ้าเธอก็คิดไม่ได้
เขาคิดได้แต่เขาไม่พูด
อ้าวถ้าคิดได้ทำไมไม่พูด
เขาอยากให้เธอเป็นคนพูดเป็นคนชี้แค่นั้นเองว่าเธอชอบไหม puzzle ส่วนเขาว่ามันเล่นง่ายอยู่แล้วเพราะเขาเล่นเกมมาเยอะ คือบางอย่างมันเป็นแบบขั้นตอน
อ๋อ
basic อะไรที่มันไม่ได้ยากเกินไปอ่ะ พอจะเดาอ้าว
ทำทำไม
นิสัยแมว เกลีย
เธอเคลียร์เองเหอะ
ไม่ก็นิสัยแมวมันชอบอย่างนั้น
ไปไปเดินไปทาง โอ้โห
มีให้เคลียร์เยอะเลยให้เคลียร์อะไรนั่นแหละ
อ๋อ โอ้ไปไหนอ่ะ
ให้เคลียร์หลบไปก่อนไม่โดดได้
โดดได้แล้วมั้ง
ไม่ได้
เขาว่ามันต้องเอาไม้ไปปะ หรือยังไง
ไม่ได้
โอ้ยเสียงหมาเหรอ
เราก็หล่น เนี่ย โอ้ตรงนั้นโดดไม่ได้ไม่มีอะไร เสาไฟ ฝากแขนขาด
อืม
ลองลองชอบ อืม
ไม่ลงเหรอ
เคลียร์หลายรอบแล้ว
อ๋อแล้วเราก็โดดเข้าไปปะ Follow me ว่ะ สิบเอ็ดตุลาคม ไหนไม่เห็นมีคำใบ้อะไรเลย แล้วไงอะมาในนี้ หรือว่าเรานอนที่นี่วะ โอ้โหทะลุเกิน
ไม่รู้เป็นมุมกล้อง ให้มุมกล้องแบบให้เราเห็นตัวละครจะได้เล่นง่ายๆ นี่อะไร
พรม
โอ้โห
ไม่ทำอะไรอะ อุ้ยเขี่ยพรมเหรอ ขาดปะ
เล็บ น้อย
โอ้ย อุ้ย มันให้ไปทางโน้น โอ้
อืม
เออน่ารัก กระโดดลงไปในนี้อ่ะ
หยิบแมว
ก็ดูสนุกดี เข็นไปทำไมอ่ะ
เล่นไม่อยู่
นี่แต่ว่าเขาชอบลายกำแพง
เอ๊ะ ทางไหน ใช่
เขาว่าหนูอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ อะไรที่เอาไว้มาใบ้ถ้าเราไม่เห็นป้าย ว่าให้เราไปทางไหน
อืม น่าจะใช่แบบ มันจะบอกว่าเรายังไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนมันก็จะบอกว่าเออทางนี้นะมาดูสิ
เอาไปตามลูกศรดิ
นี่ไงก็เข้ามาในลูกศร
อ๋อเฮ้ยหนูชอบกำแพงอ่ะ เอ้ยอะไรเฮ้ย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 หลบไหมหลบไหมเราเอาไปหลบไหม อะไรอ่ะ อ่ะ
เคลียร์เคลียร์
ฟิลเส้นกระตุกมาก ฟิลเส้นกระตุกแบบเอะ อย่างเงี้ย ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ เอ้ามันบอกให้ไปทางไหนเมื่อกี้มันมีบอกเนี่ย ขึ้นไป ขึ้น ไปแล้วก็ลงมาต่อ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง เธอเราเปลี่ยนสีแล้วป่ะเราเหมือนไม่ใช่สีส้มแล้ว
แผงสีใช่ไหม
มันดูสกปรกแล้ว เฮ้ย cutscene ว่ะ
เปิดประตูเลยตั้งแต่ตอนหล่นลงมา
โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยเขาว่ามันไม่ใช่หนูละ อืม กลัวกลัวขู่ก็อยากขู่เอาวิ่ง ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเอาคือเราต้องหนีเอาวิ่ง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 อะ นี่มันเกมไอ้นั่น <laughs> วิ่งไล่จับอะ แต่ว่าเราอะเป็นคนจะโดนจับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีดิหนีดิหนีหนี โอ้ยน่ากลัวซ้ายซ้ายซ้ายไปโอ้ บาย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 ไหนไหนไหนไปไปไปซ้ายอีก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  วิ่งเร็วกว่าดิ ว้าว ที่เก็บอะไรอะที่เก็บ คอมพิวเตอร์ อะไรขวา อ่ะเดี๋ยว ไปร้านด้าน หวังนะว่าจะมีมุมอะไร เพราะว่าถ้านำกระถางนี้ตกแล้วก็โดด อ่ะโดดขึ้นมา อืม เกมนี้มันจะจบยังไงวะเนี่ย ดันไม้เหรอ เขาสิฉลาด ขวา อืม ปีนขึ้นไปได้ไหมอะ ปีนรั้วได้ไหม
อ๋อ นี่มันแพลตฟอร์ม เนี่ยเวลากดเมี้ยวมันจะรู้ว่าเราจะต้องไปทางไหน แจมไปแล้ว
ปัดถังนี้ออกปะ ไอ้ถังน้ำมันอ่ะ อ๋อ ให้วิ่งมาทำไม แล้วมันก็จะโดดได้เหรอ
อืมได้มันจะ โดดขึ้นหลังคานู่น อ๋อสายไฟมันแค่มันวาง
แล้วก็เดินไป
นี่ก็ให้เดิน
อืม โอ้ยโคงเคงเวอร์ เขาว่าตอนที่มันไม่ได้เป็นเมืองร้างมันก็เป็นแบบเมืองหนึ่งที่น่ามาเดินน่ามาอยู่ เธอว่าปะ โอ๊ยปล่อยเขาคุยคนเดียวเฉยเลย
ทำไมอ่ะเขาไม่ชอบเมือง
ก็ดูเป็นญี่ปุ่นนะ
มันไม่จริงนะน่า อืม
เด้ออย่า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 ทำหน่อย โอ้ยใจแป้วแล้วเนาะ เกิดเป็นแมวมันก็ต้องสู้อะเนาะ ไม้อะ อ่ะฮะ ปึ้ง โอ้ย ชีวิตน้องแมวนักสำรวจสุดๆไป อืม
โอ้โหนำไปนู่นเลย
เมื่อกี้ที่มันแถบ เหมือนมี จี พี เอส ให้ อืม ไม่ต้องโดดไปที่เอ
โอ้
อืมอืม โผล่มาร้านบะหมี่อีกแล้ว
หืม ไปถอดปลั๊กไว้ด้วย
ไม่ฉลาดนะเนี่ย
ต้องเอาไปด้วยไหม
เออ ก็ ต้องเอาไปด้วยเหรอ วางก็ได้มั้ง
ไม่รู้ ลองเอาไปด้วยดิ อ๋อไม่
The flag
ไม่จำเป็น ถอยกลับเลย
เอาเอา ไม่น้องทำงั้นน่ะ โอ้ห้องน้ำแบบไม่มี